สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในเช้าวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคม วันจันทร์ สุดท้ายใช่ไหมวันนี้ของเดือน มักจะตรงกับวัน Memorial Day หรือวันทางสหรัฐเขา รำลึกถึงทหารที่ออกไปสู้รบอะพี่พูดง่ายๆวันนี้นะครับ หยุดทั้งประเทศแสดงว่าวันนี้ตลาดโคเมกน่าจะปิด นะครับ การเทรดคืนนี้อาจจะปิดเร็วขึ้นอาจจะสัก ตีหนึ่งครึ่ง ตีสองไม่น่าเกิน น่าจะซื้อขายไม่ได้ละทั้งโลกนะครับส่วนตลาดทองคำแท่งก็ จากที่ผมเห็นข่าวสารนะครับ ไม่ 3 ทุ่มก็เที่ยงคืนนะไม่น่าเกินนี้แน่นอนเพราะตลาดโลกเขาหยุด แสดงว่าที่เรียนแบบนี้แสดงว่า วันนี้เหมาะกับคนที่เทรดสั้นเทรดเป็น scalping เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขายแต่ว่าจะซื้อได้ไม่ได้เดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับ อุ้ย 7:45 เหรอ ดีนะวันนี้ข่าวไม่เยอะ ไม่งั้น พูดนาน เรื่องแรกเลยกองทุน SPDR ขายออกนะครับในคืนวันศุกร์ 1.15 ตันเลิกยามไม่ดีแล้วขายอีกแล้วเนี่ย คงทองที่ระดับ 832.21 ตันนี่เป็นราคาปิด 2,333 ในขณะนี้นะที่เขากำลังอัดคลิปให้พี่ๆดูอยู่เนี่ยตอนนี้อยู่ 2,335 ก็ไม่ได้ทิ้งกันมากนะครับ วันศุกร์มีการปรับราคาทั้งหมด 7 ครั้งตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 5 โมงเลยนะครับเปิดมา 40,550 ใช้ราคาปิด 46,50 นะครับ แล้วก็วันเสาร์ เท่ากันเลยก็ราคาเปิดนะครับ 40,550 รับซื้อคืน 44,50 มันก็ต้องคิดนะเอ๊ะยังไงล่ะเนี่ยสปอตนะ 2,333.5 วัน ปิดตลาด 2,338 ในตอนเย็นวันศุกร์นะครับ แล้วก็เนี่ยครับเป็นราคาเขาปิดตลาดแล้วแล้ววันเสาร์เขาเปิดมา 2,334.5 วันนี้ก็เปิดประมาณเนี่ยบาทก็ประมาณเนี่ยเหมือนกันเนี่ย 33.66 เนี่ย เผลอๆวันนี้ราคาอาจจะไม่เปลี่ยนนะพี่ มันนิ่งมันเท่ากันหมดเลยเนี่ย วันนี้สปอตโก้ประมาณนี้ บาทก็ประมาณนี้โอ้มันจะเปลี่ยนนะน่าจะประมาณเดิมนะพี่วันนี้นะครับ ก็เล่นเปิดโหดมา2วันรวดนะวันละ400กว่าบาทนะครับ วันนี้ราคาไม่หวือหวาไม่น่าจะเหวี่ยงแรงมากนะ อันนี้เป็นค่าเงินบาทเอ้ยก่อนไปเข้าเรื่องเล่าให้นิดนึง ตลาดเมื่อเช้าที่ก๊อฟนั่งเช็คข่าว ตลาดถูกกดดันนะ จากข่าวประเภท การตึงอัตราดอกเบี้ยพวกนี้พี่กดดันกลุ่ม commodity ทุกตัวนะครับ พี่ไปเช็คได้เลย ทองแดงพาลาเดียมอะไรพวกนี้ฮะไอ้สินค้าพวกนี้ร่วงหมดอะทองก็ด้วยนะครับ ฉะนั้นไม่รอด จากข่าวที่นั่งเช็คเมื่อเช้าส่วนมากเป็นข่าวเก่าหมดเลยแทบไม่มีข่าวใหม่เลยนะครับ จะมีข่าวในเรื่องของ ที่จะ เดิมๆนะครับ ก็จะเป็นรายงานวาระการประชุม วันที่ 30 เมษายนกับ 1 พฤษภาว่าสหรัฐเขาเปิดเผยตัวเลขแล้ว นะครับ มันยัง ทำให้เฟดเนี่ยต้องตัดสินใจในการคงอัตราดอกเบี้ย เพราะว่าเงินเฟ้อที่ปรับตัวลดลงเนี่ยเขาลดลงไม่ได้ตามคาด มันช้ากว่าที่เขาคาด นะครับ พอเข้าไปเช็คในเครื่องมือของ Fed Watch 2 ใน CME Group เนี่ยเขาก็มองว่า ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ที่คาดว่าเฟดเนี่ยจะมีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อย 1 ครั้งในปีนี้ พูดอยู่ที่เดียวนะบอกเลย จากเดือน กันยาจะเลื่อนเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับข่าวก็เล่นไปเรื่อยเลยพี่ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้าย ถ้าก๊อฟจำไม่ผิดนะ ในวันศุกร์จะมี ตัว PCE Price Index ตัวนี้ก็เป็นตัวบอกเงินเฟ้อ ตลาดก็จะหาทิศทางหาสัญญาณแนวโน้มแหละว่า เฟดจะมีโอกาสปรับลดอะไรอีกเมื่อไหร่ เดือนนี้ถ้าพี่มองว่าอุ้ยตลาดสัปดาห์ที่แล้วมันก็โหดๆอยู่นะ เพราะมัน ตีรวบมันลงมาเท่าไหร่อ่ะ100 กว่าเหรียญนะ ไตรมาสแรกก็มีนานะ นี่เมษาพฤษภาเดือนหน้าเดือนปิดไตรมาสอ่ะ โอ้ยหวือหวาแน่นอน ก็ประคับประคองอารมณ์ในการเทรดไปด้วยพี่ ข่าวหลักๆก็มีประมาณนี้มันไม่มีข่าวใหม่ ผมนั่งไล่อ่านเกือบชั่วโมงนะพี่ไม่มี เราเข้าเรื่องเราดีกว่า อันนี้เป็นค่าเงินบาทครับ เราก็ ตี extension แบบยืดอยากรู้ว่า ค่าเงินบาทที่ขึ้นมาระดับ 37.25 ความสูงเดิมเนี่ยปรับตัวลงระดับ 36 บาท ไม่หลุดตั้งหลักได้ ขึ้นมายืนเหนือ 36.56 ตอนนี้อยู่ 36 เนี่ยจุด6365 ประมาณเนี้ยครับ ซึ่งมันใกล้เคียงกับ ราคาปิดในวันเสาร์นะ ก็เลยเป็นความเห็นส่วนตัวว่า ไม่น่าขยับ นะครับ โดยถ้าหากว่าตรงเนี้ย มันเป็นแนวรับถูกไหมครับ ฉะนั้นค่าเงินบาทจะมีแนวต้านถัดๆไปไม่ได้หวือหวากว่าเดิมแน่ 36.88 และ 37.25 ประเด็นสิ่งที่อยากให้เห็นในตอนนี้คือ เราตีเส้น trend line แนวรับใช่ไหมครับ สัมผัสกันดึงไปเลย เขาชน ชนเด้งชนเด้งชนเด้งตลอด สิ่งที่เราจะดูในบริบทของเขาในตอนนี้คือความสูงพี่เห็นไหมครับ เขาเกิดการเตี้ยลง มันจะทำลาย แนวโน้มที่มีโอกาสปรับตัวลงได้กรณีเดียว ต้องเบรก 36.88 ถ้าเบรก 36.88 ได้ผมว่ามันจะ ระเบิดตึ้งจากจุดนี้ขึ้นไปได้เลย นี่ก็ถือว่าจริงๆตรงนี้ก็ชัดแล้วนะ เพียงแต่ว่าพี่เห็นความสูงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย ไอ้แท่งปรับตัวลงเนี่ย ความสูงอะเขาเตี้ย ฉะนั้นเราจะมั่นใจอะไรแบบฟันธงเลยก็ไม่ได้ไม่เชื่อพี่ดูนี่ก็ได้เนี่ย ดูดิมั่นใจอะ แน่ใจเหรอ จบมีเท่านี้แหละครับถ้าค่าเงินบาทอ่อนค่าขึ้นนะ โอกาสที่ ทองคำแท่งราคาจะไม่ลงจะสูง นะครับ ทองคำแท่งก็ ถ้าหล่นลงมาโซน 40,000 หลักร้อยถ้าคนชอบซื้อก็ต้องซื้อแล้วจะไปรออันไหนอะเบรก 41,000 มั่นใจแล้วตอนนั้น ไม่น่าลงแล้วสงสัยขึ้นแล้วกันก็แพงนะถ้าเป็นอย่างนั้น นะครับ มาดูกันต่อ แล้ว XAU ล่ะอันนี้เป็นแท่งละ1ชั่วโมงนะครับ เนี่ย7โมง6โมงเนี่ยตลาดเปิดตี 5เปิดมาปุ๊บ วิ่งปึ๊ดขึ้นมาข้างบนเลย แล้วก็เลี้ยงอยู่บนนี้แล้วแล้วก็ค่อยซึมลงมาหน่อย อันเนี้ย ฟังแบบง่ายๆนะครับ ถ้าข้างบนนี้เป็นความสูงที่สุด ในภาพนี้นะ พี่จะเห็นเลยว่าความสูงเขาเกิด lower high ความสูงเขาเตี้ยลงเห็นไหมครับ เนี่ยความสูงเตี้ยลงถ้าไม่สามารถเบรกความสูงพวกนี้ได้อะพี่มันก็จะลงไปเรื่อยๆ เนี่ยพี่เห็นไหมครับอันนี้เป็นความสูงด้านบนสุด เป็นความสูงที่เตี้ยลงมา เป็นความสูงกับมันก็ไม่ถึงนะนี่ก็ด้วย อย่างเงี้ยอันนี้เป็นจุดต่ำเริ่มต้นใช่ไหมครับ นี่เป็นจุดต่ำที่เกิด lower low จุดต่ำมันต่ำลงมาเนี่ยต่ำลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันบ่งบอกถึงอ้าวอย่างนี้แนวโน้มมันก็ลงเลย ก็ใช่อะ แต่พอเราวัดฟิโบนัชชีแล้วเนี่ยพี่จะเห็นเลยว่า เขามีแนวรับสำคัญจริงๆอ่ะอยู่บริเวณ 2,327 ไม่หลุดเนี่ย อาจจะจบแถวนี้ก็ได้นะ บอกก่อน เป็นมุมมองความเห็นส่วนตัวครับนะพี่ ผมอันนี้โซนหลัก มันอาจจะดูกว้างๆอ่ะ15-16 เหรียญเนี่ยจาก 2,343 นะครับ เนี่ย แนวรับ 2,327 ไม่ได้กว้างนะ รอบก่อนที่มันจะเหาะเหินเดินอากาศขึ้นไปข้างบนมันก็เบรกไอ้40 กว่าเนี่ยนะพี่ มันทะยานขึ้นไปนะครับ ประเด็นที่ก็ต้องการจะสื่อถึงตรงนี้คือ ความสูงที่เตี้ยลงผมให้แนวโน้มลงกัน1คะแนนละ จุดต่ำที่ปรับตัวลงมาด้วยเนี่ยแท่งเทียนเขาเคลื่อนที่ลงมาเนี่ยมันแนวโน้มมันลงมันสูง 2 แท่งเทียนเคลื่อนที่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยบ่งบอกถึง แนวโน้มขาลงครับ ประเด็นเราจะมาหาในตอนนี้คือ แล้วลงจบหรือยังมากกว่า ในตอนนี้ ถ้าในกรอบนี้นะอันนี้ผมนอกเรื่องให้นะ พี่เห็นชุดนี้ใช่ไหมครับเล็กๆเนี่ยถ้าใครดูอยู่นะ ถ้าชอบเทรดสั้นพี่ย่อย time frame ชุดนี้เลยครับใน time frame 15 นาที พี่จะได้แนวรับและแนวต้านอันนี้ผมพูดให้เลยเผื่อใครขี้เกียจทำ เขาจะมีแนวรับประมาณ 2,331 พี่ดูดิ31นี่อยู่35 34 33 32 31แนวรับ4เหรียญกรอบมันแคบนะแต่กรอบในกรอบ10กว่าเหรียญเนี่ย แนวต้านใช่ไหม แนวต้านผมวัดแล้วพี่แนวต้านอยู่ประมาณ 2,338 ก่อนถึง43เนี่ยนี่อยู่35ต้านอีก3เหรียญถ้าผมวัดตรงเนี้ย โอ้โหมันก็จะรอๆหน่อยอะแต่ว่า พี่จะไม่ได้อะไรมันแคบ อันนี้เล่าเลยเนี่ยอันเนี้ย ถ้าเราอยากจะเทรดแล้วต้องการ ที่มันเป็นเทรนที่ชัดขึ้นเราต้องวัดที่กว้างกว่านี้ครับ แต่กรอบเนี้ยถ้าใครชอบเล่นสั้นนะพี่วัดตามที่ผมบอกเนี่ยพี่ได้เล่นแน่ 2-3 เหรียญออก เหรียญ2เหรียญออกมันจะชัดๆหน่อยนะครับแต่ว่าด้วยความที่พอมันวัดแคบอ่ะ มันเหวี่ยงที่มันเหวี่ยงขึ้นสุดลงสุดกรอบเลยนะผมเรียนพี่ไว้ก่อน ถ้าใครฟังไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องพี่รีไวล์กลับมาฟังเลย พี่ได้อะไรแน่นอน อ่ะคราวนี้เราก็ดูเป็นเทรนนิดนึงแล้วกัน อย่างในภาพนี้เป็น XAU ใน time frame 4 ชั่วโมงไอ้ที่ขึ้นมาอะไรเนี่ยผมไม่อยากรู้แล้วผมอยากรู้ปัจจุบันเลย ผมทำการวัด Fibonacci แบบ retracement ผมอยากรู้ว่า หลุดลงมาแล้วในชุดนี้ จะลงได้ถึงไหนผมก็ label กราฟเลย ถ้าข้างบนเป็น x เป็นจุดเริ่มต้นของการทิ้งชุดนี้นะ หล่นลงมา1หรือ A ไม่รู้อย่างใดอย่างหนึ่งครับ พอมันเด้งชุดนี้น่าจะ2หรือ B แหละ แต่ลงมาชันชันแรงแรง ลงไม่ตะโกนเรียกแบบนี้ไอเนี่ย น่าจะเป็นเวฟ3หรือขา C อย่างใดอย่างหนึ่ง อ้าวถ้าเป็นขา C ใช่ไหม ถ้าขา C จริงนะตรงนี้น่าจะจบแล้ว เนี่ย2,327เนี่ยตรงนี้น่าจะจบเลยพี่บอกให้ แล้วเอาถ้าจบงี้ก็ซื้อเลยครับตรงนี้มันโซนรับวันศุกร์พี่เห็นทุกอย่างพี่ดูเลย วันศุกร์เนี่ยวิ่ง เสนอหน้าขึ้นไปนู่น 2,350 ทีเดียว แล้วทิ้งเลยโคตรใหญ่เลย วิ่งลงมาเกือบหลุด30 อ่ะ จาก 50 อ่ะ คือเล่นก็ใจหายใจคว่ำมาพี่เอ้ย นะครับ ฉะนั้นโซนในกรอบเนี้ย เราจะรู้ได้ไงอ่ะกรอบว่า มันจะจบหรือยังไม่จบอ่ะน้อง ง่าย ถ้าเขาตีออกข้างใช้เวลามากกว่า โซนเนี้ยพี่ ขอให้รู้เลย ขาชุดลงอีกชุดหนึ่ง ดูง่ายแค่นั้น นะครับ ถ้าใช้เวลามากกว่าไอ้นี่นะ ไอ้เนี่ยใช้เวลาลงมาเท่าไหร่ไม่รู้ แต่นี่ใช้เวลามากกว่า แสดงว่า มันจะมีชุดเด้งชุดหนึ่งแต่ไม่น่าสูง แล้วก็ขาชุดลงอีกชุดหนึ่งมากกว่า เป็นมุมมองและความเห็นส่วนตัวผมจากการ label กราฟแบบ Elliott Wave นะครับ พอใส่ด้วยสมการตัวเลข อยากรู้นะว่า ไอ้ที่มันบอกว่ามันจะลงอีกชุดหนึ่งมันจะลงได้ถึงไหนอะน้อง 2,327 ต้องหลุด ถ้าไม่หลุดไม่ลงนะครับ ไม่ลงเลยนะครับ ถ้าไม่หลุดเนี่ย ฉะนั้นโซนนี้เลยมีมุมมองว่าต่ำกว่า 30 ลงมาเนี่ย เสี่ยงซื้อน่าจะภาษีดีกว่า แต่ถ้าใครได้มาซื้อแถวนี้แล้วก๊อฟแล้วเกิดมันลงอะน้อง มันลงยังไงก็ได้ 2,300 หลุดไม่ได้อะผมก็เลยให้ตามสมการตัวเลขก็คือ 2,296 นี่เป็นถ้าหลุดจากโซนนี้นะครับพี่ นี่จะเป็นราคาแนวรับถัดไปจะอยู่นี่เลย และจุดที่ถือว่าเป็นรับแข็งๆคือ 2,277 ซึ่งตรงนี้จะหลุดไม่ได้เด็ดขาดเลย แต่สองรับเนี่ยจะไม่มีความหมายเลยนะ ถ้าไม่หลุดราคานี้ 2,327 ฉะนั้นโซนนี้ถ้าถามเป็นมุมมองส่วนตัวผม ผมว่าโซนนี้เป็นโซนรับ มากกว่า แล้วถ้าเป็นโซนรับ มองยังไงอะก๊อฟว่ามันจะขึ้นได้ถึงไหน ผมตอบพี่เดี๋ยวนี้เลย ขึ้นได้ถึงเนี่ย 2,384 จริงนะครับ บอกก่อน โดยเขาจะมีเงื่อนไขอยู่ไม่กี่อย่าง ถ้าจะขึ้นมาถึงเนี่ย อย่างแรก ต้องยืนนะ ไม่ใช่แค่เช็คชื่ออย่างวันศุกร์นะ ไปถึง 2,350 แล้วพอเคลี้ยงลงมาเลย อันนี้ไม่นับนะ ถ้าจะถึง 2,384 มีเงื่อนไขอยู่ไม่กี่อย่าง อย่างแรกคือต้องยืนเหนือ 2,343 ผมให้ 1 คะแนนในการขึ้นเลย ถ้ายืนไอ้นี่ได้ ยืนได้ไม่ได้อะ หมายความว่าไงอะก๊อฟเองพูดหลายทีแล้วพี่ก็งงๆเหมือนกัน คือถ้าเขาขึ้นมาแล้วเขาไม่หลุดต่ำกว่านั่นคือยืนได้ เคลียร์นะครับ 2,343 นะครับ ต้องยืนนะครับ ไอ้ขึ้นมา ถ้ายืนตรงนี้ได้ต้านถัดไปก็ 2,363 เนี่ย target 2,384 ถ้าขึ้นมาโซนบนนี้แล้วไปไม่ได้ก็คนชอบ sell หาจังหวะ sell คนชอบซื้อก็ปล่อย run ไปเรื่อยๆแล้วค่อยมาปิดทำกำไร 2,363 ราคา 10% ไอ้ที่เหลือก็ตรงนี้ ปิดอีก 80% เหลือลุ้นอีกสัก 20% ประมาณนี้ ไปลุ้นเอาด้านบนจะคิดในเวนี้ก็ได้ อันนี้ผมพูดแบบคนเทรดนะ ไม่อยากมานั่งหรอกอ๋อเป้าเหรอก็ไอ้นี่กำไรแถวนี้มานั่งคัดแถวเนี้ยลองเทรดดูก็ได้พี่แล้วพี่จะรู้เลย ใจไม่นิ่งหรอก นะครับ อันนี้ก็พูดจบแล้วนะผมมีทริคไหนดูเวลานี่เอาได้อยู่ไหม ผมมีทริคในการเทรดให้อยู่นิดหนึ่งพอดีมีน้องที่รู้จักกันผมก็พูดแนวนี้ให้เขาฟัง เจอกันร้านกาแฟ แล้วเขาถามผมเรื่องนี้แหละ น้องถามผมว่าพี่เล่นยังไงแบบใจมันได้อะผมเนี่ย วือหวาวืดวาดเหมือนกันเนี่ยง่ายเองเล่นหนักไปบอกเลยเองเล่นทีเป็นหลอดเนี่ยหัวใจวายเหมือนกันนะ เอาพี่ว่าพี่แน่ๆพี่ก็ทีละ 0.5 นี่ก็วืดวาดแล้วนะ บอกไว้เลย ถ้าอยากอยู่ในตลาดให้ได้นานอันนี้ผมแชร์ไอเดียพี่ๆทุกคนเลยนะครับ เพราะแต่ละคนน่ะมี จิตใจไม่เหมือนกันมีหัวใจในการรับความเสี่ยงได้ไม่เหมือนกัน บางคน มี passive income มีรายได้เข้าตลอดแบบเกาหลังเกาตูดเดือนเดือนนึงก็ 200,000 300,000 ล้านหนึ่ง2 ล้าน 5 ล้านเข้าอยู่แล้วทุกเดือนคนเหล่านี้ลงทุนไม่มีปัญหาหรอกพี่ เพราะไอ้ที่เขาเจ็บเดี๋ยวเขาก็ได้คืนแต่ถ้าหากว่าเงินที่ลงทุนมันเป็นเงินเก็บมันเป็นเงินก้อนบางคนอาจจะเป็นเงินเกษียณหรือเป็นเงิน เก็บตั้งแต่เก็บมาตั้งแต่เริ่มทำงานน่ะ มันต้อง conservative นะ มันจะเทรดแบบวัดดวงแบบ สิ้นเดือนซื้อเบนซ์เลยดีกว่าไม่ได้นะงั้นนะ แนะนำเทรดแต่น้อยถ้าเป็นสไตล์ผม อันนี้เล่านะ ผมไม่รู้ว่าขึ้นไม่ขึ้นนะแต่ผมดูแล้วเอ๊ะมันดูไปไม่ค่อยได้ไปอันนี้มุมมองผมนะ ไปไม่ค่อยได้ไปไหนเสี่ยง sell ดูหน่อยดิ เอา sell แล้วขึ้นอย่างเดียวเลยเว้ย ไม่น่าใช่แล้วอย่างนี้ ผมก็จะดูจนถึงต้านถัดไปเลย พอขึ้นไปโชว์แล้วเริ่มมีการปรับตัวลงผม sell เพิ่มเลย เห็นภาพใช่ไหมครับ sell เลยถึงต้านแล้วไม่ไปเนี่ย พอไม้ที่เพิ่มเนี่ย ไม้มันจะหนักกว่าไม้แบบ ไม้แรกที่เข้าอยู่แล้ว กำไรเท่าไหร่ต้องปิด แต่ถ้าหากว่าเข้าไปแล้วเอ้า มันฝ่าต้านไว้สงสัยขึ้นจริงมั้งซื้อเลย ไอ้ไม้ผิดก็ผิดอันนั้นน่ะไม้ผิดเราเข้าไปน้อยใช่ไหม ไอ้ไม้ที่มันเบรกอ่ะมัน run trend มันไปได้เราเข้าที่มันจำนวนมากกว่า กำไรที่ได้มันจะ cover loss อยู่แล้ว มีแค่นั้นแหละจบแล้ว พูดมากเดี๋ยวผมพูดไปเรื่อยเปื่อยกว่านี้นะครับ ฝึกให้ได้ทีละอันก็พอ กลยุทธ์มี108,900พี่เอ้ยรู้ทุกเรื่องรู้อย่างเดียวแต่ไม่เคยทำเลยนี่ไม่มีประโยชน์เลยนะบอกก่อน ขอขอบพระคุณพี่ๆห้อง VIP ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยอันไหนดีมีประโยชน์พี่เก็บกลับไปครับแล้วเราพบกัน ช่วงบ่ายโชคดีนะครับขอบคุณครับ